ทำไมกันกันทำไมกันครับมุมนี้ทำไมกันครับผม เหียหมูครับเริ่มจับฉลากแล้วครับพี่น้องครับผม เหียหมูครับเหียหมู หมออากหมออาก หมออาก
เฮ้ย
เชื่อบัวเทือง บัตรละสองร้อยบาท
ช่างอาช่างอาสี่ฝั่งหนึ่ง
เอาเอาช่างอาทำไมวันนี้มาเช้ายังช่างอา ปกติจะมา ปกติจะมาเก้าโมงสิบโมง โอ้ตารางตาราง
นั่นแหละแถวตรงรักเลยครับนับแถว เดี๋ยวเดี๋ยวผมอธิบายทีนึงเดี๋ยวเรียกชื่อจบก่อน
ทางนี้
ของใครอีก
ทางใกล้ทางใกล้
เทนเทนแถวสองฝั่งหนึ่ง เทน
แถวแรกเลยติดฟัง
เทน เทนจับฉลาก พี่ชนพี่ชน เอาพี่ชน ฟังอ่ะ ฟังห้าเนี่ยนับไปลักที่ห้า อยู่พุ่น อยู่ล็อกสุดท้าย เบอร์อะไรเบอร์อะไรปอนปอนปอน จับแค่สองฝั่งหนึ่ง
แพ้สองใช่ไหมเอาฟังหนึ่ง
ตามบรรยากาศการจับฉลาก ชี้ชะตาเซียนแหไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง <laughs> จับฉลากเสร็จเรียบร้อย ก็คงเป็นธรรมเนียมเซียนแหครับพี่น้องจะต้องนำแพลงไปในบ่อ สวัสดีครับพนะท่านมนตรีครับ สวัสดีครับ <laughs> หัวหน้าเชิดหัวหน้าเชิดเบอร์อะไรครับหัวหน้าเชิด เบอร์อะไรครับทุนหัว <laughs> ไม่เห็นหนเนี่ย อ้าว อ้าว
พี่หลอกให้จับพี่หลอกให้จับหนึ่งคนทับแล้วก็แล้วก็
<laughs>
ไหนเจ้าได้เบอร์ไหน ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
แค่อยู่นี่แหละนั่นแหละแถวแถวนั่นแหละนั่นแหละถุงถุงถุงคู่นั่น สองอ่ะ สิบสาม สิบเอ็ดสิบสองสิบสามนี่ครับแถวที่สองนี่
อืม
วานไปวานไปนู่นแต่แถว
เออ
วานกลับมานี่แถวสองได้วานเขาหามาเขาหากัน
เออ สุดยอดสุดยอด
นี่นะครับลักที่สองนี่ ไม่รู้มึงไหนมึงทำได้ด้านกูได้ยินมึงพูดเดี๋ยวใครว่าไอ้มึงไหน
<laughs>
มึงได้ตรงนั้นพอดีไง ไม่รู้เมื่อวานนี่เขาเหยาขึ้นยุคบอก
ช่าง ช่างง่าครับตกลงกี่คนครับช่างง่าครับ
ยี่สิบแปดคนครับ
ยี่สิบแปดคนครับพี่น้องคน
ห้าบวกกรรมการเขาลงสามคนครับ
คน คนละสองร้อยครับพี่น้องครับผมหน้าที่ของเซียนแหนะครับหลังจากที่จับฉลากเสร็จครับก็นำแพ เข้าสู่การแข่งขันครับเซียนดุนดุน <laughs> บรรทุกแพลายใส่ลายไปเรียบร้อยครับผม <laughs> เอาเอา มาดูบรรยากาศสักหน่อยครับผมใครจะบรรทุกแพลงไปอีกนั่นคือเซียนอูธนาธร
ข้าวนักเรียนเนี่ย
เอาลงไปเลยครับพี่น้องครับผม แพ้แล้วกระทางมันนักแต่เซียนอูเอ้ยทำไมมีแต่เล็กหลายเนี่ย แบกคนเดียวไหวนี่นะฮะมีเล็กนะโอ้โห แพ้แต่ละท่านนะฮะก็จะแตกต่างกันไปครับผม มีเหล็กด้วย แบกคนเดียวไหวไหมครับทุนหัวจ๋าไหวใช่ไหมครับผมแพนี้ใช้มากี่ปีแล้วครับเซียนอู สองสามปีเนี่ย อ้าวให้เขาลงไปก่อนค่อยขยับกันเด้อ มันหมานเด้อมันหมานทุกเสียนเด้อพี่น้องเอ้ย ปึ๊บ เริ่มไปแล้วนะครับยี่สิบแปดเซียนครับพี่น้องดูสิว่าเขาจะเซียนหวานขนาดไหนครับผมอากาศหนาวขนาดนี้ฤดูกาลนี้เดือนมกราปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยหนาวขนาดนี้ครับพี่น้องครับผม <laughs> โอ้ยังจะหวานกันอีกมาเนี่ย โอ้ย อืม เซียนกรรมระกำใจฉายาของท่านผมตั้งให้ใหม่ท่านต้องชอบแน่นอนเลยวันนั้นเมียไม่ได้ไปด้วยนะครับเมียรับฟังนะครับฉายาใหม่ของท่านคือ กรรมระกำใจ <laughs> ชอบไหมถามจริงชอบเนาะโอเคโอเค <laughs> ชอบยกนิ้วหน่อยชอบยกนิ้วหน่อยเอ้าขอบคุณครับ <laughs> เส้นทางชีวิตคนหาปลาครับพี่น้องครับผมเราก็มาดูการลุ้นกันว่าใครนะฮะจะลงน้ำก่อนนะครับ <laughs> เราดูที่ว่าใครจะลงน้ำเป็นท่านแรกครับพี่น้อง ฮ่าฮ่าฮ่าเดี๋ยวเดี๋ยว กล้องก็เลื่อนโฟกัสไปอีกหน่อยครับพี่น้องครับผม ก็ต้องต้องยังผ่านนะฮะสาวๆวัยรุ่นนะฮะวัยน่ารักครับผมกำลังพรวนดิน <laughs> เอาขอนิ้วหน่อยแม่ขอนิ้วหน่อยนี่ผมหน่อยนิ้วเออขอบคุณหลายๆนิ้วแกกระดำนิดนึงพี่น้องเลย มีแต่ดินนะมีแต่ดิน <laughs> ก็ เห็นภาพนี้ไม่ได้อดไม่อดอดชื่นชมผู้จัดไม่ได้ครับพี่น้องนี่ ท่านก็หว่านเหล้าขาวนะฮะขอขอไปครับไหว้เหล้าขาวน้ำแดงนะฮะแล้วก็มียาสูบเรียบร้อยนะฮะ บอกเจ้าที่เจ้าทางเพื่อให้เซียนแหนะครับได้ปลาเยอะๆครับผมตัวใหญ่ๆกันประมาณนี้ครับผม ยี่สิบแปดแพ หรือมีฝั่งหรือเปล่าไม่ทราบครับผมเมื่อกี้ถามเรียบร้อยแล้วก็คือยี่สิบแปด เซียนครับพี่น้องครับผม เออเอาผู้จัดบอกแถวกลางแถวกลางมีแค่ห้านี่เออเออ ตามอีกตามอีก เสื้อสีชมพู เปิดตำแหน่งหนึ่งครับผม เสื้อแดงนะฮะ เสื้อสีม่วงนะครับนั่นคือชิดพระไร่นู่น เสื้อสีน้ำเงินนู่นนะฮะ สีแดง เสื้อสีแดงหมวกลายทหารไม่ทราบชื่อริมริมนู้นนะครับผมหมวกขาวๆเซียนปอนเดินทางมาจาก บ้านห้วยต้อนครับ อ่า เสื้อดำนะฮะกางเกง เลลายนะฮะรองเท้าสีเหลืองนั่นคือเซนเตอร์ เดินทางมาจากโคราชครับผม เสื้อสีเขียวนั่นคือเซนป้องแปงบ้านหนองว่าครับผม เอ่อ เดินอยู่นั่นนะชุดดำนะครับนั่นคือหัวหน้าเชิด เซนดุลนะฮะเซนดุลเซนดุลบ้านค่ายครับผมเสื้อสีน้ำเงินครับผม เสื้อสีแดงนะฮะแขนเสื้อสีดำไม่ทราบชื่อท่านครับผม เสื้อสีส้มนะฮะ พอเฒ่าเดินมาทางเดินทางมาจากบ้านคำน้อย เสื้อสีส้มไม่ทราบชื่อเหมือนกัน อ้าว ท่านนี้ครับผมเซียนกำระกำใจ เซียนอาน้องบัวแดง ตามบรรยากาศ นี้ไปเรื่อยก่อนนะครับพี่น้องครับผมอ้าว เสื้อแดงใส่ลายทหารหมวกลายทหารนี่เห็นแล้วครับผมนั่นคือ เอ่อเซียนชนน้ำตื้นเดินทางมาจากอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาครับผม นั่น ดูบรรยากาศนะฮะผู้จัดกำลังตเตรียมจัด ให้นักกีฬาเซียนแหอยู่ในตำแหน่ง เบอร์สิบสอง เออ แต่ทำไมไม่มีทุ่นผมสงสัย เพราะเท่าที่ดูนะฮะก่อนหน้านี้ผมดูตารางมานะฝั่งนี้หนึ่งถึงหก เจ็ด เจ็ดแล้วก็ไล่มาสลับไปสลับมาสลับไปสลับมาครับผม ใครอยู่ตรงนี้จะยากหน่อยครับพี่น้องนี่ฮะ มีแต่กิ่งไม้แล้วก็ท่อนไม้ครับผม เพราะว่าการจับฉลากคือการชี้ชะตาของเซียนแหว่าจะหว่านบริเวณไหนได้ครับผม ขอให้เต้ยมันหมานะครับเต้ยครับผม <laughs> คือมันใกล้กิ่งไอ้เต้ <laughs> ชอบ <laughs> เต้ยหมาใคร ออกมาคืนนี้เนี่ยมาคนเดียวเนี่ย มากับแฟนโอเคครับผมมากับภรรยา ตามบรรยากาศไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ทักทายบรรดาเซียนสักหน่อย <laughs> สวัสดีครับเซียนชวนน้ำตื้น สวัสดีครับ เซียนโอเห็นบอกว่าอยู่ใกล้ท่อนไม้เนี่ย <laughs> อูธนาธร กายนั้นรู้สึกจะเป็น ดูๆนะจะเป็นหนึ่งแถวสองแถวสามแถวสี่แถว สี่หรือห้าต้อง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 ตามอีกสักหน่อยนะครับ จะมีฝั่งนะครับฝั่งผมขออนุญาตนะฮะซูมไป นะครับ พวกผ้าสีแดงๆนั่นแหละฮะฝั่ง หนึ่งแล้วนะ นี่ครับผมนี่น่าจะฝั่งนะเนี่ย แหเขาเขียวเนี่ยเสื้อม่วงนะครับเนี่ย สองแล้วฝั่ง ดูจากตำแหน่งฝั่งนะครับพี่น้องแต่ละก็จะมีเอ่อ กิ่งไม้เสียบลงไปนะครับแล้วก็มีถุงพลาสติกฮะ นั่นแหละครับฝั่งนั้นนั่นนะ น่าจะมาหนึ่งสองสาม สี่ห้า หก น่าจะประมาณหกนะฮะฝั่งนะฮะแต่ที่เห็นเห็นนี่ประจำอยู่ในหลักที่เขาเสียบไว้อยู่ประมาณสามท่านคือโฟกัสไป นี่ครับผม สามนะฮะหนึ่งสองสามครับผมปึ๊บซูมกลับครับ เออ เออ โอ้ เมื่อวานปลาจะมาหาคุยหนูใหญ่อีก <laughs> โอ้โอ้โอ้ สวัสดีครับเสียนป๋องครับสวัสดีครับป๋องครับ มันหมานครับผม ตัดผมใหม่มาแล้วครับหล่อแท้ เอา ฝั่งนู้นสี่แล้วฮะด้านนี้ห้านะฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้จะเป็นเซนอูนะเซนอูกำลังเดินทาง <laughs> กิ่งไม้เนี่ยนี่แหละการจับฉลากครับหมายถึงการชี้ชะตาชีวิตเซียนแห <laughs> แถวละห้าครับผม ห้าแน่นอน แต่ทางนู้นรู้สึกว่า ชิดด้านด้านนู้นจะมีอยู่แพเดียวนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นฝั่ง อ๋อนี่เสียมนตรี เสียมนตรีนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองนับดูนะครับว่ามีกี่เซียน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่เดี๋ยวเอาแถวนี้ก็ดีกว่านี่ห้าห้านะฮะห้าเลย ห้า สิบ สิบห้าอ่ะ ยี่สิบ ยี่สิบนะฮะ เราก็มานับดูแล้วเอาหลวงพ่อโรจน์ฮะ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ไม่เห็นคนหนึ่ง เออเอาจัดกันก่อนมึงต้องอยู่นู่น แถวละห้านะผมนับไม่ผิดนะฮะเนี่ย ฝั่งนู้นห้า ห้าสิบสิบห้า ยี่สิบมนตรียังไม่นับนะฮะมนตรียังไม่นับ เดี๋ยวกำลังกำลังกำลังจัดนิดนึงครับ เออ เออมันจะมีหกอยู่แถวหนึ่งงั้นอย่างนั้นนะ อ่าเซนเทนเซนเทนนู่นเซนเทนหมุนไปรอบนึงมาเดี๋ยว รอบเดียวหมุนรอบเดียว เออมนตรีแห่น้อยๆมา <laughs> เสียมนตรีแห่น้อยนอกจากแห่น้อยอะไรน้อยอีก <laughs> เสียมนตรีว่าเจ้าอาศัยมาเล่นน้ำมาเดี๋ยว เออ อ๋อมีนะฮะชุดแดงมาอีกแล้วนู่นครับ ยี่สิบแปดเซียนครับพี่น้องมาละครบ ยี่สิบแปดเซียนครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับผม ยี่สิบแปดเซียน มุมนี้จะเป็นมุมโฟกัส ที่ดีหรือเปล่า เดี๋ยวลอง กล้องเดินทางหาตำแหน่งโฟกัสเป็นทางการที่หนึ่งครับพี่น้องครับผม ตรงนี้นะฮะรู้สึกว่าจะเจอตอเจอกิ่งไม้ครับ ใจเย็นๆใจเย็นๆนะฮะใจเย็น <laughs> เอาอย่างนั้นผมจะขออนุญาตปิดคลิป นะฮะไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวไปพบกันช่วงทิ่มแทงครับพี่น้องครับผม ปลาจะเป็นปลาอะไรที่แน่นอนฮะสายธรรมชาติของที่ผู้จัดแจ้งครับผมต้องตามกันที่ครับพี่น้อง คลิปต่อไป